ออกมาพักจะข้าวสักก่อนบ่านี้ ครับผมเป็นจังใดแน่นอนผู้ชมทางบ้านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม พอดีว่าอาจารย์นักดนตรีเฮามีศิลปินรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับผมแต่ว่าบัน เพิ่นค่ารับเพิ่นไปงานเมื่อวานนี่เพิ่นเลยมาเพิ่นเลยค่ารับ เอาอันลงศูนย์ลำเพิ่นให้ศิลปินรับเชิญเฮากันแล้วกันครับผม
โอ้คนหลายพี่น้องอ่ะสำหรับลุงโลด
ครับผมเมื่อนี้พ่อลุงโลดมาอีกนะครับพี่น้อง
เราคาดวงเพียงแห่งหน่อย
ป้าดเสียงพ่อลุงโลด
หากเห็นใจคุณก้อยอ้ายขอร้องให้น้องเติม เราถือว่าเป็นเงินยืม เราว่าปองดองซ่อมแซมเบาทั้งสองข้างบ่แม่ดอง เราย้อนมาทางไฟน้องเพิ่นบากกาให้เงินแสน ลานางเอ้ยยานสัมพันธ์มันค้อนแค้น มาสวยกัน ให้มัน
ป้าดสะอ่อนเสียงคุณพ่อลุงโลดอาจารย์นักดนตรีเฮา
แล้ว เอาเชิญฟอนเชิญยาวด้วยพี่น้องอ๋อ
เขามาเต้นข้างในก่อนก็ได้เด้อครับเด้อทางข้างนอก
ขาดองน้องแพงมันแต่งอายไปบ่พอขอร้องได้บ่คิดใหม่ให้มันแบกแนวเงินน้องแต่งน้องคนหูสิบ่เป็นแถว เป็นตาลำแนวอยู่ตัวไทยบ้านเพิ่นมา กบกันเครื่องทางสินสอดออกคนละครึ่ง ที่ช่วยเลื่อนเลื่อนงานแต่งรับรองเป็นตาเมื่อจะต้องเป้าจะเอาให้คนในสา
เอา หยุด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 อาจารย์นักดนตรี หยุดหยุด
จักป่านเลยนะแม่ยาย
เอาเจ้าขึ้นมายังจี
อ้า วขึ้นไม่เจ๊เจ๊แม่มึงจังไหนบัดมาเอิ้นกูคือเป็นกะหรี่เก่าแท้
เขาก็ยังประกาศว่าศิลปินรับเชิญคุณพ่อลุงโลดเพชรธงชัย
โอ้ยลุงลวดคนละคนคนละคนคนละคนหมดเลย
เจ้าขึ้นมายังก่อย่ามนี่ย่ามพี่น้องยังน้องเพิ่นออกไปเบิดพอแห้งแล้วเจ้าสิมาไล่สวนให้เพิ่นเบิ่ง
ว่าไปเบิดกับช่างตัวคนนั่งของหมอกเชียงแม่อยู่นี่กูเรียนในหัวก็ได้จ้า
ปาดโต ขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงให้พี่ให้น้องเขาฟังสัตัว
เพลงนี้หยังเพลงเก่าๆนั่นบ่
เพลงเก่าๆน่ะแม่คุณยายเอา
บ่เพลงเก่าๆนุ่มหน้าขาวเช้าหน้าเกียไปจังบ่
โอ้ยเก่าโพดเก่าโพดเอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่ซะ
เพลงหยังล่ะ
อันอย่างเขาเรียนหกแม่นาฝนน่ะแม่คอยมากคือหยังเนี่ยตัว
โอ้ยางเขาเดียนหกมันบ่
ไม่หยังล่ะเนาะทางนั้น
เอามาเอคือจังบ่ถือเลขแต่ทางนั้น
ถือจะได้เลขออกมืออื่นเอาล่องให้พี่ให้น้องเขาฟังเนี่ยขอว่า
บ่
เขาเรียนตั้งแต่มือเช้าเป็นหยังเจ้าคือบ่ออกมาแต่วิน
โอ้ยกูบอกซื่อๆซะบอกกูมาสแตนบายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากูแต่งตาโถถ่าจนว่าเก้าหมาเฮากูแตกโคบโคบอยู่รอด
แม่นแล้วจะคล้องนอนผู้อื่นเขาขึ้นแต่วัดตะคนแล้ว
มึงจะนอนได้จังไหนบ่นอนได้ได้อีกสักครู่นะคะอีกสักครู่นะคะอยู่หันโอ้ยมึงอีกสักครู่สักครู่สักครู่อยู่หันมึงเจกูขึ้นย่ำไหนมึงเมืองเนี่ย
มันบ่ทัน มันบ่ทันเราหัวคิวเอามาแล้วก็ร้องเพลงให้พี่ให้น้องฟังเอาอย่างเขาเดียนโฮกันฝนตกเดียนโฮกัน
อย่าเพียงไหน โอ้ ประกวดเป็นบ่นี่ประกวดเป็นบ่บ่อยู่นี่ประกวด
เอาร้องให้พี่ให้น้องเขาฟัง แมนประกวดอยู่นี่มืออื่นห้าเจ้าได้มาแข่งไล่สดขายของน้ำเพลินนี่
โอ้ไล่สวดปะคุณเลยขาย
เอานางสักก่อนนางสักก่อน เอานางร้องร้องให้คอยฟังกันนะบานนี่ เอาร้องมวนๆเด้อแล้วคอยขี่ลงไปทาทาล่างก่อน
อบอบ อบอบอย่างเขาเดียนหก ฝนก็ตก
เอาเป็นยังละบัดนี้
โอ้บักบัวมึงเอ้ยขี้ไล่บ่สร้างปากเหม็นพร้อมตัวนี้
เป็นยัง เอาคอยกระสร้างนิ้วสีเพียงน่ะตัวเนาะ
มึงจีบิ้วสีขามึงหยังฝนตกเดือนหกก็ถือว่าเป็นเพลง
โอ้ยบัดมาอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกกับพลาดรถตัวคอยอยากให้
โอ้ยซุ่มเบิดได้กูเบิด
ได้โอกาสจังสีนะเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมฝนคือสีบ่มาแห้งทอเก่าดอกมวน
บ่โอ้บ่บ่
คอยจะไปทาทาล่างเด้อ
เออเออ ครับ ครับ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก โอ้ย
ไม่ยังอีกวัน
ฝนแม่มึงยังมาเหม็นบ่เศร้าแท้
มันสีเบิดหนาฝนแล้วมันสิเป็นหน้าหนาวแล้ว
โอ้ยกูเปียกเบิดมึงมานั่งกูจะเฮ็ดให้มึงฟัง
เอา พอจังได้พอจังสีร้องได้บ้าน
มึงบ่ลองได้มึงก็ต้องลองได้กูบ่ยอมเสียเปรียบมึงแท้ๆ
มาเห็ดข่อยแห้งเกิน เอาอาจารย์นักดนตรีร้องได้บ่ได้กับสีร้องแล้วตามคำครูเขา
เอาน้ำคือเบิด
ลองได้บ่น้อข่อยน้อบาดนี้พี่น้องเฮ็ดจังไดน้อทางไลฟ์สด อย่างเข้าเดือนหกฝนกระตก
บักปัวเบิดฉันแดกน้ำจนเบิดมึงแจกูมึงแจกูเอาฝนใช้มาฉากฟิลิกให้มึงอยู่นี่
นี่ยังล่ะ อ้าวกะจังมาข่อยลองบ่เปลี่ยนเนาะเสียข่อยลองจังไหนเนาะ
โอ้ยเนาะกูเรียนนั่นสิกูบ่เรียนแม่มันต้องกูไป
เอาคือสิวางซั่น
นี่กูบ่เรียนแม่มันเนี่ย ลอกกูแต่งตัวทามาเฮากูแตกโคบโคบอยู่ผลกูบ่เรีย้นแม่มันเลย
โอ ยจังสิกะเครียดเปลี่ยนเนาะ อาสวดจักบาทครับผมพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆจากทีมงานศิลปินเพชรน้ำดำครับผมพ่อให้พี่ให้น้องได้หัวทางบ้านเนาะครับเนาะต่อไปก็สิเป็นการเต้ยแบบยาวๆให้พี่ให้น้องได้ฟ้อนเนาะครับเอาลงศูนย์ลำเพลินอาจารย์นักดนตรีของเรา